สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจิ๋ว 88 HP นะครับ วันนี้พารถโจมา remap นะครับผมที่ร้านนายจูนเนอร์นะครับ อยู่ เส้นโคกสูงโนนไทยนะครับ ร้านนายจูนเนอร์นะครับ วันนี้ก็มาซะมืดเลยนะครับพอดีเพิ่งเลิกงานนะครับ ก็เลยมากัน รถโจคันเดิมนะครับคันที่เคยไป เปลี่ยนท่อแทงโก้นะครับ นี่นะครับเจ้าของรถ
นี่ครับผม
<laughs> นี่นะครับผมเจอกับเจ้าของร้านนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการให้อยู่นะครับผม
ตอนนี้กำลังดูดไฟล์อยู่ครับพี่
ครับ
ก็ เราก็จะดูดไฟล์รถออกมา แล้วก็จะถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการสเต็ปไหนควันแบบไหน
ครับ
บางคนก็อยากได้ ควันบางๆ เข้าด่านไม่โดนใช้งานอะไรมาเนี่ยเราก็ให้ลูกค้าเลือกครับ เราก็จะเขียนสดๆตามที่ลูกค้าสั่งครับพี่
อ๋อแขนสดเลย
ใช่ครับ
โอเค
ต้องสดพี่ไม่สดไม่ได้
ใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยว ถ้าเราเขียนไม่สดเดี๋ยวลูกค้าเขาจะหาว่าเราไม่เก่งจริง ต้องเขียนสดให้ลูกค้าดูต้องตามความต้องการของลูกค้าครับพี่
ครับ ครับ
ต้องอย่างนี้ครับ
ลูกค้าอยากได้แบบไหนจัดให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่ต้องจัดตามเขาสั่ง
โอเค นี่ครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังดูดไฟนะครับ เพื่อที่เอามาแก้ปรับแก้ให้ตามที่ทางลูกค้าต้องการนะครับผม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับน้องโจนะครับผู้ที่อยู่ในคลิป ท่อแทงโก้เราที่วิว 70,000 นะครับผม
ครับผม
อันนี้คือมาจูนนี่ต้องการสเต็ปแบบไหนครับผม
เป็นสเต็ปใช้งานทั่วไปครับผมควันบางๆหน่อยครับผม
เอาขับสนุกสนุกกันนะ
ครับสนุกครับผม
อันนี้ก็แจ้งให้ช่างจัดให้ตามต้องการเลย
ครับผมตามสเต็ปช่างเลยครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังจูนอยู่นะครับก็กำลังดูดไฟออกมาจูนนะครับก็เดี๋ยวจูนเสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าสเต็ปจะเป็นยังไงแล้วก็ จะต้องปรับยังไงตามที่โจต้องการนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่จูนเนี่ยคือเริ่มต้นการที่ได้มาจูนนี่คือไปทำยังไงครับเรียนมาหรือว่ายังไงครับ
เรียนครับพี่ใช่
อ๋อเรียนก็คือ
ก็เรียนมาตอนแรกเรียนรุ่น Honda รุ่นเดียว
ครับ
พื้นฐานมาจากรถเก๋ง
ครับ
พื้น Honda ก่อนใครประมาณ3 ปีก่อนเรียน Honda แล้วก็เรียนได้สัก2-3 เดือนก็มาโตต้าต่อเพราะตระกูล Vios Yaris
ครับ
Altis Camry พวกเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วอยู่มาสักประมาณจูนได้ประมาณปีกว่าๆอยู่กับรถเก๋ง
ครับ
ก็ เมากระบะ ยอมขายแจ๊ส ประกาศขายแหละแต่ว่ามันมีน้องๆเป็น FC เขามีกระบะเนี่ยคันแดงพอดี
ครับ
เขาก็เลยเอามาแลกก็แลกกันสภาพมันพอๆกันว่าแจ๊สผมก็สีแดงไอ้คันนี้ก็สีแดงก็เลยได้แลกมาได้ก็เนี่ยเอาก็เอามาจูนรถตัวเองนะครับลองรถตัวเองแล้วก็ทำคลิปโปรโมทอะไรประมาณนี้
อ๋อคือ อ๋อเริ่มต้นก็คือเรียนจากจูนเก๋งแต่ว่าพอมาจูนกระบะนี่ก็คือทำฝึกทำเอง
ใช่ ใช่ครับพี่ใช่
อ๋อก็คือเป็นรถของ FC
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ที่เขามาขอเปลี่ยน
ใช่ใช่แล้วรถน้องเขาก็สภาพดีสภาพสวยเก็บห้องเครื่องมาหมดแล้ว
ครับ อ๋ออันนี้คือ
ไร้ข้างเต็ม
รถพี่เลย สีแดงเนี่ย
รถผมเลยครับ3 คัน
อ๋อ โอเค
แล้วก็มาเอากระบะนี่แหละพี่
ครับ
นี่คันนี้จะเสร็จแล้วรอชม
นี่นะครับคันนี้นะครับซึ่งกำลังทำอยู่
ลูกค้าขอควันโหดๆ <laughs> ขอลั่นๆขอแรงๆ
<laughs> อันนี้สเต็ปควัน ราคาจูนก็เป็นโปร
เหมาครับเหมา
1,099
ครับเหมาเลย 1,999ยันไฟสแตนก็ราคานี้ครับ
ยาวๆไปเลย แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือแบบต้องการเข้ามาแก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไม่จบแก้ฟรีครับ
อ๋อแก้ให้ฟรีเลย
ไม่ต้องห่วงครับหลับตาจูนยังจบเลยพี่อย่างวันนี้ก็ D-Max ล้วนๆเลยครับรุ่นเดียวเลย
เก็บให้จนจบงานนะ
ได้ครับ
นี่นะครับคันนี้เป็นลูกค้าอีกคันนะครับ
ลั่นๆแน่นอนพี่
นี่นะครับอันนี้คือเน้นควันนะครับเน้นแบบแรงๆเดี๋ยว พามาดูรถช่าง ดูห้องเครื่องรถช่างนะครับเดี๋ยวมาแอบดูห้องเครื่องรถช่างหน่อย
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ช่างติดสติ๊กเกอร์ให้เองเลย
ครับติดสติ๊กเกอร์พี่ปกติก็จะมีลูกน้องครับ แต่วันนี้ผมปิดร้านไงพี่พอดีสอน remap ครับวันนี้
อ๋อ
เขามาเรียน remap
อ๋อนี่รับสอนด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่วันนี้ผมเปิดร้าน5 โมงเย็นลูกค้าก็มารอ5 โมงเย็นเลยครับ
อ๋อ แล้วถ้าสอนนี่คิดค่าสอนอะไรยังไงครับ
35,000พี่เกือบทุกรุ่นได้รถเก๋งด้วย Honda Toyota ครับ
อ๋อ
กระบะได้เกือบหมดครับ
ก็คือสอนให้แบบเป็นสามารถจูน ได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค
ก็จะมี คนมาเรียนเรื่อยๆอยู่พี่
แต่ว่าถ้ามาเรียนก็มาเรียนที่นี่เลย
ใช่ครับเรียนในห้อง
อ๋อครับผม โอเคตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม ช่างจูนเสร็จเรียบร้อยอัปโหลดโปรแกรมลงแล้ว มาดูกัน ไปลองไหม
เอาไปลองขับดูพี่
<laughs> เดี๋ยวไปลองกันครับ
นี้แรงมาก็จะมาประมาณ40 กว่าตัว ประมาณนี้ครับโดยประมาณ
เพิ่ม
ไม่แรงไม่แรง
เอานาย
ทำไมไม่ได้ขับแล้วผมเสียวจังวะ
ไม่ชินเลยนะพี่
ไม่ใช่คนพื้นที่
ผมคือเสียวแต่
ดูเทิร์นหนึ่ง อยู่ได้
ไง
ได้อยู่
ขับมันนะ
มันเลยพี่
โคตรนานอีก
มาเร็วกว่าเก่าเยอะเลย
บูทก็ประมาณ25ครับไม่เค้นโบ
อ๋อ
เหนียวเหนียวครับเหนียวเหนียว ดันโลยาวๆวาล์วไม่ต้องกลัวลอยครับ
ไม่ต้องแก้ใช่ไหมครับ
เออต้องแก้ไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้เราเล่นรอบต่ำครับไม่ต้องแก้
อ๋อ
อ๋อ
เราเล่นกัน4,500ยังไงก็ไม่ลอยครับ
นี่
ลูกค้าผมซัด2ยี่ยังไม่ลอยเลยพี่ซัด2ยี่ลากยังไม่ลอยเลย
อ๋อ
ในอายุใช้งานมันเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
อายุใช้งานยาวๆครับเราก็ดูแลแค่รถครับ
ยาวๆเลย
น้ำมันเครื่องใช้สังเคราะห์แท้กรองอากาศ เป่าสักเดือนละครั้ง แล้วก็กรองโซล่า 5,000 โลเปลี่ยนเลยครับไม่ต้องรอระยะ10,000 โลเท่าน้ำมันเครื่อง
อืม
อืม
เพราะว่ามัน น้ำมันบ้านเราใครก็รู้ครับมันไม่ใช่น้ำมันที่สะอาดเลย
ครับผม
พยายามให้กรองโซล่ายิ่งกรองโซล่าสะอาดหัวฉีดยิ่งไปยิ่ง ยังไงล่ะหัวฉีดยิ่งอายุยืนยิ่งยืนยิ่งนานยิ่งอยู่ได้นานครับ กรองโซล่าตันหัวฉีดชอบพังเร็ว แล้วน้ำมันบ้านเราแม่งโคตรสกปรกอ่ะ
อืม
อืม
ขนาดพรีเมียมมันอ่ะ
เอา B7 มาขึ้น B10 อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
พรีเมียมก็ไม่ช่วยอะไรแล้วผมว่า
ใช่ครับรู้กัน ถ้าทำท้ายรางรอบสูงๆก็จะเดินเดียวนี้ครับ วันหลังก็เข้ามาทำ
แล้วเสียงมันดังแน่นกว่าเดิมไหม
ใช่
เสียงมันดังใหญ่เสียงใหญ่กว่าเดิมไหม
มันมีควันมาช่วยดันนะครับเสียงมันเลยเปลี่ยน
ใช่ไหม
อันนี้เข้าด่านเป็นไรไหมครับพี่เนี่ยควรบาง
ไม่โดนครับควันบางๆเข้าด่านควันไม่โดนครับ เข้าด่านปลอดภัยยิ้มได้ สังเกตไหมว่าเราใช้คันเร่งน้อยกว่าเดิมเยอะมากเลย
ครับพี่
รถมันลอยตัวเร็วครับที่มันประหยัดน้ำมันขึ้นอ่ะ จากแต่ก่อนเราใช้คันเร่งเยอะเหยียบเยอะ
อืม
ก็ยังงงเหมือนกันเราทำให้รถมันจ่ายน้ำมันมากขึ้นแต่เสือกประหยัดขึ้นก็งงเหมือนกัน
ประหยัดใช่ไหมครับพี่เนี่ย
ได้ครับ รถโล่งๆนะไม่ใช่รถติดนะรถติดก็เหมือนเดิม
อืม
ครับผม
สังเกตไหมช่วงจังหวะจะแซงอ่ะแค่เรากระแทกคันเร่งมันมาเลย ไม่ต้องมาเชนเกียร์อะไรยากเลยครับ ถ้าเป็นรถเดิมนี่โอ้โห แบบรถวิ่งอยู่เกียร์5เงี้ยต้องตกเกียร์4เนี่ยอันนี้แค่แบบกระแทกคันเร่งหน่อยนึงพอมันได้รอบมันก็ฟาดมันก็ขึ้นมาละ เห็นไหมบูท25เห็นไหม ไม่เค้นโบแน่นอนครับ ข้างหน้าครับเบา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 เดี๋ยวเสลือเบาเบา เบาครับเบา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 
ครับเหมือน ลู่ทาง
ไม่ใช่มันไม่ชินรถ
ไม่ใช่ไม่คิด
ใช่
ไปเลยไปเลยไป
ว่าด้วย
ไปไปไป
เลยลูก
เหมือนสเต็ปรถมันเปลี่ยนนะ
ครับเหมือนเดิมไม่ได้เลย
ใช่ปกติเหยียบขนาดนี้มันแบบถึงไง
ดึงอะดึงหลัง
ขับมันครับบอกเลย
<laughs> ใช่
คนละอารมณ์ เดี๋ยวขับบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับมันก็จะทำให้เราขับรถนิ่มขึ้นไปเอง
อืม
เห็นไหมบูทมันจะมาติดสมมติเหยียบคันเร่งเพื่อบูทจะขึ้นมารอ10 กว่า10 กว่า10 กว่าตลอดเห็นไหมบูทจะมารอจะมารอ มันทำให้รถไม่รอรอบใช่ไหมบูทมารอมารอมารอตลอด ควันบางๆก็แรงได้ครับแต่ว่าไม่แรง
ไอ้มันออกเท่ากันเหมือนกับควันหนานะครับพี่เนี่ยความเร็ว
ไม่ควันหนาจะจัดจ้านกว่าครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้โอลาโน่ขับนะครับผม ลองดู
ช่างเฉพาะทางครับ
<laughs> ยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก นี่นะครับ ร้านนายจูนเนอร์นะครับ ใครต้องการเข้ามา remap มาปรับมาจูนรถนะครับ รับรองงานคุณภาพนะครับ ผมเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อตามเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรติดต่อให้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงแสนวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Ford Ranger มาทำให้ดูนะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ
เร่งโคตรเบากว่ารถพี่ยิกเลย
ดีอยู่นะ พอเหยียบนะกดเบ่งหลังปิดเนืบเนืบเลยเนาะ
เงียบเลยตัง นี่เราไปยูเทิร์นกันไหนวะ
นี่หรือเปล่า
นี่เด้อ
ฮะ
นี่เดียวข้างหน้านี่
นี่
นะ มันยังไม่ถึงไฟแดง